เปิดโลกยางในวันนี้จะนำเสนอพันธุ์ยางชั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นยางพันธุ์ดีให้ผลผลิตน้ำยางสูง และผ่านการทดลองและศึกษาลักษณะต่างๆอย่างละเอียดจากสถาบันวิจัยยาง กรมวิชาการเกษตรมาแล้ว ยางพันธุ์ดีในชั้นนี้ได้แก่ พันธุ์สถาบันวิจัยยาง สี่ศูนย์แปด สถาบันวิจัยยาง สองห้าหนึ่ง สถาบันวิจัยยาง สองสองหก บี พี เอ็ม สองสี่ และ อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกศูนย์ศูนย์ ยางพันธุ์สถาบันวิจัยยาง สี่ศูนย์แปด หรือพันธุ์เฉลิมพระเกียรติ เก้าแปดสี่ หรือ อาร์ อาร์ ไอ ที สี่ศูนย์แปด มีแหล่งกำเนิดอยู่ในประเทศไทย ยางพันธุ์นี้มีการเจริญเติบโตก่อนการเปิดกลีบดี และในระหว่างกลีบจะมีการเจริญเติบโตปานกลาง ความสม่ำเสมอของขนาดลำต้นในแปลงดี จึงทำให้มีจำนวนต้นเปิดกลีบได้มาก ลักษณะของการแตกกิ่งและทรงพุ่มมีความสมดุลกัน พุ่มใบไม่ทึบมาก และมีขนาดใหญ่เป็นรูปทรงกรวย การผลัดใบจะทยอยผลัดใบ เปลือกเดิมจะหนา ส่วนเปลือกที่งอกมาใหม่จะหนาปานกลาง ระบบกลีบเพื่อถนอมและรักษาต้นยาง ควรกรีดครึ่งลำต้นวันเว้นวัน หรือครึ่งลำต้นวันเว้นสองวัน สถาบันวิจัยยาง สี่ศูนย์แปด เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่ปลูกยางใหม่ ซึ่งมีอัตราการให้ผลผลิต แปด ปี กรีดเฉลี่ย สามร้อยห้าสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี สูงกว่าพันธุ์ อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกศูนย์ศูนย์ ร้อยละ หกสิบสอง ความต้านทานโรคของสถาบันวิจัยยาง สี่ศูนย์แปด มีความต้านต่อโรคใบร่วงไฟทอปธอรา และใบจุดก้างปลาค่อนข้างดี ส่วนโรคราแป้ง โรคใบจุดคอเลโทติกัม โรคเส้นดำ และโรคราสีชมพู มีความต้านทานปานกลาง ส่วนอาการเปลือกแห้ง และความต้านทานแรงลม อยู่ในระดับปานกลาง ในเรื่องการปลูกตามที่แนะนำให้ปลูกในพื้นที่ปลูกยางใหม่ ไม่ควรที่จะปลูกในพื้นที่ที่มีหน้าดินตื้น และที่สำคัญไม่ควรกรีดถี่มากกว่าวันเว้นวัน เพราะต้นยางจะแสดงอาการเปลือกแห้งมาก ในตอนต่อไปเปิดโลกยางจะยังคงนำเสนอพันธุ์ยางที่ให้ผลผลิตน้ำยางสูง แต่จะเป็นพันธุ์ใดติดตามในตอนต่อไปนะคะ